พูดถึงเรื่องเกมนิดนึงครับเป็นไงบ้างครับเล่นไม่ได้ยากมาก
ก็วันนี้ถือว่าเจอคู่ต่อสู้ที่เขาไม่ได้มีความพร้อมมากค่ะ ถ้าจากเท่าที่เขาตีนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าจับสายได้ดีมากค่ะ
ครับก็มีความมั่นใจในการเล่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับฮะคิดว่าคู่ต่อไปเราจะเจอใครเอ่ย
พรุ่งนี้เจอน้องมูนาค่ะ ที่สูงสูง
ครับคิดว่าเราเตรียมพร้อมในการเล่นพรุ่งนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ ก็ทุกคนก็ซ้อมมาหลายหลายเดือนเหมือนกัน เราก็อยู่ที่ความพร้อมในแต่ละบุคคลแล้วว่าจะสามารถนำออกมาใช้ในสนามได้หรือเปล่า ก็พยายามอยู่ในเกมของเราแล้วก็จะทำเต็มที่ค่ะ
คิดว่าตั้งเป้าหมายในรายการนี้ยังไงครับผม
ค่ะสำหรับรายการนี้ก็ตีเพื่อเรียกความมั่นใจของเราคืนมาค่ะ แล้วก็พยายามโฟกัสในทีละแต้ม แล้วก็ลุยอีกทีใน final ค่ะ เพราะว่าน่าจะมีสิทธิ์ได้ได้ตีนะคะ
อยากฝากอะไรถึงแฟน badminton ชาวไทยผ่านทาง True Vision ที วี บ้างครับผม
ก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะคะ ที่เอ่อติดตามเชียร์นักกีฬา badmintonthai ทั้งตลอดทั้งวันก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อค่ะ พวกเราก็ยังมีแข่งในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะ